มึงจะนั่งดิ้นตายอยู่ในห้องนี้โดยที่ไม่สามารถพิมพ์อะไรได้อีกเลย แอบรักใครวันนี้บอกชอบใครหรือมีความในใจอะไรอยากจะบอกสามารถพิมพ์กันได้ที่หน้าห้อง พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว Music เทพ ใช่ มันเริ่มมาอย่างว่าเพลงอ่ะ เอาใหม่มา แกแก้ว รักออมรักบีนะ รักเฟิร์นรักบีแต่รักแต่ไม่กล้าบอกรักยีนเช่ รักกูไกลไม่รักเอมมี่รักไม่มีเลยรัก เบอร์วันเสาร์รักตอง บี บี เอ็ม รักบอลรักไอจุ๊บรักมินครับรักไทยแลนด์แล้วรักกระเทอรักพ่อรักแม่รักฟีนะรักเมรักน้ำพึ่งรักเอฟรักปิมโอเลยาลาไนการักกระเทยเอ็มมีเป็นเพื่อนเฮียรักปอมจะแค่บีมรักปอมรักกระตูนรักเกมรัก บี บี เอ็ม รักอะไรมากๆนะโคตรโหดเลยรัก บี บี เอ็ม พี่ระเบิดกูทุกคนเลยหรือเปล่าบอลรักชายเฮียกวงรักเป็นยางวันนี้ไม่มีแข่งที่บอยเลยรักชานวิทย์รักคิมรักมิมรักกระเทยรักมินครับโคตรโหด รักปอนลังปอนรักมารักมาน้ำเป๊ปซี่รักโดนัทรักแป้งรักเฮียรักตารักพ่อรักแม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มึงจะให้เฮียทำเพลงรักให้ว่างั้นเถอะ ถ้าจะพิมพ์กันแต่รัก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  นี่ไหนมึงบอกว่าโสดไอ้ก่อนหน้านี้คือเปิดโหมดแล้วบอกว่าโสดกันทุกคนเกือบทุกคนห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าโสดครึ่งห้อง พอกูให้พิมพ์ปุ๊บนี่ มาเต็มเลย ถ้าอยากจะทำเพลงรักอ่ะ คุณต้องมีบทความดีๆออกมาจากหัวใจเว้ย เช่นรักมันคืออะไรเออเพราะอะไร รักคือขี้ รักก็เหมือนแมงวันที่ตอมขี้อะไรเงี้ย เออ ขี้ไม่แตกแมงวันไม่ตอมอะไรก็ว่ากันไปเออรักมันคือเออ มาเฮียจะทำเพลงรักให้พวกเอง เช่นใด ทับทิมรักมิ้น รักมาๆแต่เธอไม่อยู่รักน้ำนะรักจริงระวังแต่งเหมือนรัก กับน้ำที่ขาดไม่ได้รักคือความรู้สึกที่ออกมาจากหัวใจรักเราหนักรักเงาเงารักกระเทยด้วยนะรักไอ้สามรักต้องซ้ำรักไม้รักมิวรักว่าปันรักน้องน้ำรักน้องอุ่มมือรักน้องส้มรักคิตตี้รักจูนรักตอรักไอ้เตย รักพิมพ์รักของเขาไก่ไฮ รักสันโดษรักบีมรักสาย รักแอมแอม รักเจี๊ยบรักจุงเบยรักหงรักขโมยรักไอ้ตันรักแฟนรักชมพู่รักใครดีรักนัดรักเนมรักมุกรักมักรักมุกรักแล รักลับเฮ้ย รักพลอยรักสกายรักสำราญรักปามรักพลอยรักไม่มา ไอพอเท่าหัวล้านเฮ้อรักเตยรักที่สุด รักพ่อแม่รักพี่แดงรักแมนยูรักไม่ซ้ำรักไม่มีรักเบสรักอานันรักแร้รักไก่รักมอยรักเฟิร์นรักหมดเลยรักคิงรักลาม รักซับ รักจินและรักเฮียรักเดวิดมอนและรักขนุนรักทอกทอกและรักอมวยรักเชลซีรักพิมพ์รักเขาข้างเดียวรักขโมยรักเค้กรักแยมรักปิงรักหลบรบยักษ์รักรักสีดารักปอยรักแล้เหม็นมากรักฟินรักหลับรักร้าวรักไอรักเหนียวไก่รักชันวิทย์นั่นพ่อกูรักอิงรักเอมมี่ที่สุดรักประเทศไทยรักหลับและรักแพ้เฮ้ยรักคิตตี้รักขโมยนี่มึงจะไม่บอกว่าความรักนั่นคืออะไรกันเลยหรือไงมึงจะนั่งบอกว่าความรักมันคืออะไรไม่ได้เลยมึงมาบอกรักกันแล้วมึงบอกว่ามึงโสดมากว่าครึ่งห้องเฮ้ยมึงยังไง เอ็มมี่มารักเฟิร์นรักเงินนมเค้กรักเมสซี่บาร์เซโลนารักคือความเข้าใจรักคืออะไรพวกมึงตอบไม่ได้รักขโมยรักเจรักคือการซ้ำรักเปถึงรักไม่เพียงพอเบอร์ว่ารักแทบรักคือการช่วยตัวเองรักแฟงรักจอมรักบาเยิร์นรักมุก อยากรักรักคือความหวังรักคือรักไงรักไม้โปโกรักเล็ดรัก บี บี เอ็ม ฮัมเล็ต รักสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ารักรักคือความผูกพันรักคือการให้รักแตงโมรักคือ รักเออรักมารักยิกรักพี่กอบรักคอมพิวเตอร์รักข้าวของรักตังพ่อแม่เออไม่ดีรักแยมรักเฟิร์นรักหมูรักธรรมชาติ เฮียว่าพอเถอะ มึงเยอะไปแล้ว เออ โอ้โหมีแต่รัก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  ไม่เห็นใจคนโสดบ้างเหรอ มึงเกรงใจคนโสดบ้างไหม ไม่มีใครเคยเกรงใจคนโสดบ้างเลยนะ เฮียห้องเอมี่ไม่ห้องห้องเอเลี่ยนไม่มี stream มีครับนะครับก็ stream ใช่ไหมเขาไม่ค่อย stream อ่ะ